แกงปลาหมอตาหรือปลาหมอช้างเหยียบ หลังฤดูวางไข่ปลาจะมีความมันค่ะ
เนื้อ
ปลาก็จะอร่อยเป็นพิเศษเลยค่ะภาคกลางจะนิยมแกงใส่มะเขือหรือมะละกอสับเป็นมะเขือนะคะ
ค่ะ วันนี้ขอ
เพราะว่าอยากเลือกมะเขือเปราะดูที่หมวกหนาๆนะคะ
กิน จะเป็นมะเขือที่อ่อนกรอบและหวานมากเลยค่ะ
แต่งสีด้วยพริกสามสีทานได้นะคะ
ค่ะ
หวานไม่เผ็ดตั้งกระทะเติมน้ำมันเตรียมผัดพริกแกงค่ะ
ค่ะ
ผัดไฟอ่อนนะคะ ไม่งั้นพริกแกงจะไหม้แล้วขมค่ะ ผัดให้แตกมันและผัดจนกว่าคนผัดจะจามนั่นคือใช้ได้เลยเสร็จแล้วใส่ปลาลงไปค่ะ
ค่ะ
แล้วเติมน้ำตามใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะคะ
ใส่
พอท่วมปลาค่ะฝาไว้ต้มจนกว่าปลาจะสุกปลาสุกเติมเครื่องปรุงรสได้เลยค่ะ
ปิดค่ะ สุก
มีน้ำปลาผงปรุงรสตาลทรายชูรสนิดหน่อยค่ะ
น้ำ ไอ
น้ำเดือดเติมมะเขือลงกลมะเขือให้มิดน้ำนะคะ
ไป
ไม่งั้นมันจะดำ
ใส่พริกอ่อนใบมะกรูดฉีกปิดฝาไว้
วันนี้ได้ปลามาเยอะค่ะ ส่วนที่เหลือจะหมักเกลือและทอดกันกับแกงปลาเข้ากันมากใส่แค่เกลือกับชูรสนะคะ
กินทอด เลยค่ะ
ทอดมาจะกรอบมาก สีจะเหลืองไม่ดำค่ะ
สี
ทอดไฟอ่อนนะคะให้สุกทีละด้านถึงกลับถ้าปลาไม่สุกและกลับหนังจะหลุดไม่สวยเมนูปลากับปลานึกถึงคุณยายสมัยเด็กเลยค่ะ
รอคะ นะคะ ค่ะ
เป็นเมนูที่คุณยายเคยทำให้กินตอนเด็กๆกับข้าวสวยร้อนๆปลากรอบๆกับน้ำแกงปลานิดหน่อย
ค่ะ ทานกับ ปลา เหยาะน้ำ วิถีเด็กต่างจังหวัด
วัตถุดิบสดจากธรรมชาติ อร่อยบนความสุขคำนี้มีอยู่จริง Enjoy eating ด้วยกันไหมคะ?
มาค่ะ